คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่จังหวัดยะลานะคะ จะไปดูอีกหนึ่งเมนูเด็ดค่ะ เขาบอกว่าเป็นไส้อั่วเนื้อ สูตรดั้งเดิมเด็ดเต็มคำค่ะ สร้างอาชีพสร้างรายได้หลักหมื่นต่อวันเลยละค่ะ ร้านไส้อั่วปักใต้มะนาเซค่ะ อยู่ที่ย่านตลาดเก่าถนนสิโรรสสี่ตำบลสเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลา เป็นร้านที่ได้รับการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นในการทำไส้อั่วสูตรดั้งเดิมนะคะ เขาบอกว่าทำเองด้วยสดใหม่ทุกวัน ขายมานานกว่า ห้า ปีแล้วค่ะ มีรสชาติที่อร่อยออกเปรี้ยวพอดี ในไส้อั่วก็เนื้อแน่นๆ เน้นๆ เครื่องก็แน่นค่ะ เคี้ยวและอร่อยเต็มคำ อันนี้เขาบอกมานะคะ ทานร้อนๆคู่กันกับน้ำจิ้มรสเด็ดพร้อมกับผักเครื่องเคียง ไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปลีนะคะ พริกค่ะขิง ยิ่งแซ่บถึงใจเลยค่ะ ทำให้คนที่ชื่นชอบนะคะ ที่อยากจะลองทานไส้อั่วก็สามารถไปลองกันได้ เขาบอกลูกค้าเนี่ยมักจะมาในช่วงเย็นๆค่ะ แวะเวียนกันมาซื้อมาอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่อง ราคาขายธรรมดาเนี่ยค่ะ สี่ ลูก ยี่สิบ บาท พิเศษเนื้อเยอะ สี่ ลูก สามสิบ บาทค่ะ นอกจากขายปลีกแล้วที่ร้านยังขายส่งด้วยนะคะ ราคาถ้าธรรมดานะคะ สองร้อย ลูกอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท พิเศษ สองร้อย ลูกอยู่ เอ่อ สองร้อย ลูกนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ เลทส่งขั้นต่ำเขาบอกว่า สองร้อย ลูกเท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งนายอิสยาตนะครับเวฮามะอายุ สามสิบสาม ปีนะครับ ก็ได้เล่าให้ฟังนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยพ่อหรือว่าอายะนะครับก็เป็นคนที่คิดเองนะครับแล้วก็ทำเองนะครับก็ใช้ไส้อั่วนะครับที่ขายที่ตลาดนัดนะครับประมาณ ยี่สิบเก้า ปีนะครับหลังจากนั้นครับตนเองเนี่ยเป็นลูกเขยครับคุณวรวรรณก็ได้นำไส้อั่วที่อายะนะครับหรือว่าพ่อเนี่ยนำมานะครับดัดแปลงแล้วก็นำมาสอนต่อรับส่งต่อจนเป็นตัวแทนขายไส้อั่วจนถึงปัจจุบันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสิบกว่าสาขาครับผลตอบรับครับขายดิบขายดีครับคนทานแล้วรู้สึกว่าอยากจะทานอีกครับรสชาติอร่อยก็คือว่าสูตรดั้งเดิมกับที่จังหวัดปัตตานีนะครับที่อายะเนี่ยเป็นคนที่เน้นนะครับว่าเน้นเรื่องของเครื่องเน้นเนื้อนะครับดั้งเดิมนะครับเหมือนกันนะครับกับการที่บางปูหรือครับกับคนทั่วไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่อายะเขาเรียกนะครับว่าทำแล้วก็ทำให้สุดไปเลยนะครับเนี่ยก็ไปทานกันได้นะครับคุณวรวรรณ
ค่ะ เขาบอกว่าการทำไส้อั่วนะคะ จะเป็นการทำตามออเดอร์ ผลิตประมาณ ห้าพัน จนถึง หกพัน ลูก สูงสุดประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าลูกค่ะ ผลิตที่บ้านของคุณพ่อนะคะ อยู่ที่อำเภอรามันจังหวัดยะลา ส่วนตลาดเก่าซอยสี่นั้นเป็นสาขาที่ขายสาขาแรกนะคะ ตอนนี้ก็มีลูกค้าทั้งจังหวัดปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาสค่ะโดยใครที่อยากจะลองชิมนะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้ค่ะ ทาง Facebook Fanpage นะคะ ของเขาชื่อว่าไส้อั่วปากใต้มะนาเซค่ะ หรือจะโทรไปสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่ ศูนย์ หก สอง แปด แปด หก ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ